สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ กับสูตรสมการคำนวณหลัก 10 ล่างใหม่ 16 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะ แนวทางเพื่อคนรักคนชอบแนวทางในการวิเคราะห์เท่านั้นนะ เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดบรรยากาศดีไหมนะ แต่ในเมืองกรุงยังคงร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้ยังคงแบบว่าอบอ้าวอยู่อ่ะไหนๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าตอนท้ายนะ เรื่องสนุก ทีนี้ดิฉันมาที่สมการก่อน แนวทางในการวิเคราะห์สูตรนี้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 606 และ 94 ดังนี้นะ เราใช้หลัก 10 บน บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง เท่ากับบวก 4 บวก 1 บวก 3 ดังนี้ ที่ดิฉันแยกหลักเผื่อว่าหลักไหนเดินก็จะได้นำมาคำนวณต่อ 0บวก6บวก9เป็น 15 15บวก4ได้ 19 ใส่ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 และ0บวก3ได้3รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกอะไรคะ 662 และ 37 662 และ 37 หลัก 10 ล่างเราดูที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง ย้ำว่าใหม่นะคะ เวลาไปดูคลิปเก่าแล้วเอ๊ะไม่เห็นเดินเลยเปลี่ยนไปทุกงวดเลย ต้องดูว่ามีคำว่าวงเล็บไหม ต่อไปหลัก 10 บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง 6บวก2ได้ 8 8บวก3เป็น 11 11บวก4ได้ 15 ใส่ 5 5บวก1ได้ 6 และ6บวก3ได้ 9 ดังนี้ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไร 665 และ 59 665 และ 59 อันนี้อาจจะแถมหลักหน่วยด้วยนะ มี 5 กับ 9 แต่ว่าเราดูที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่างเป็นเกณฑ์ ถัดมาหลัก 10 บวกหลักหน่วยบน บวกกับหลัก 10 ล่าง 6บวก5บวก5ได้ 15 ได้ 16 ขออภัย 16บวก4ได้ 20 ใส่ 0 0บวก1ได้ 1 1บวก3ได้ 4 ดังนี้อ่ะรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกอะไร 962 และ 00 962 และ 000 มาที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง ต่อไปนะคะ ต่อไป หลัก 10 บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง 6บวก2ได้ 8 8บวก0บวก4ก็ได้ 12 ใส่ 2 2บวก1ได้ 3 และ3บวก3ได้6รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออกอะไร 044 และ 32 044 และ 32นั่นนะคะ 3 ใช่ไหมมาที่ตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง แล้วก็มี 2 แถมมาด้วย อันนี้ก็เท่ากับมา 2 หลักเพราะว่าเขาออกเป็นใช่ไหมอันนี้ก็เท่ากับมา 2 หลักเพราะว่าเขาแถมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก 3 ตัวตัวนี้มี 5 9ตัวนี้มี 0 0 เพราะว่ามันออกหลักเดียวกัน ตัวนี้มี 3 กับ 2แต่ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไปนะคะ หลัก 10 บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่าง 4บวก4ได้ 8 8บวก3เป็น 11 11บวก4เป็น 15 ใส่ 5 5บวก1ได้6และ6บวก3ได้9นะคะ อ่ะเสียงสุนัขอ่ะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าไหนๆมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ คือมันมีสุนัขตัวหนึ่ง มันผูกพันกับหมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในบ้านอยู่ที่สวน แล้วเขาก็จะรู้จัก เขาจะมาหาที่นี่ก่อนแล้วเขาก็จะไปหาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันกำลังไปเยี่ยมต่างจังหวัดอยู่นะคะ ก็ เป็น สุนัขที่แบบว่า เหมือนมันฉลาดอะ คนแปลกหน้าเอาอาหารให้กินเขาจะไม่กินนะแต่เขาก็เคยเป็นหมาจรมาก่อน ทีนี้เนี่ย เขาจะผูกพันกับไอ้ตัวนั่นแหละ ตัวGolden Retriever เขาก็จะมาหาทุกวัน แต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ว่าเขาไปต่างจังหวัด นะคะเขาไปต่างจังหวัด แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือ ต่อไปเนี่ยจะย้ายไปเอาไปใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ถ้าไปอยู่ที่สวนได้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นหมาจรไง เขาเป็นหมาจรทีนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะให้ไหม เห็น ไอเนี่ยนะเขาก็บอกเขาว่าเขาจะไปขอแล้วก็เอาไปเป็นเพื่อนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะทีนี้คุณผู้ชมเราก็กลับมาที่สมการของเรา ก็ได้หลัก10บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างนะบวก4บวก1บวก3ได้5 6 9ดังนี้เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าจะเล่าเรื่องตลกใช่ไหม คุณไอ้ต่างจังหวัดเนี่ย คงจะอากาศหนาวเย็น ขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศมันดี วันนั้นดิฉันก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะไปดูอะไรบรรยากาศเย็นๆแต่ไปไกลก็ไม่ได้นอนค้างคืนก็ไม่ได้เพราะว่ามีธุระที่จะต้องรับผิดชอบ ทีนี้ก็เลย ไปกันที่ชลบุรี ทีนี้ขับรถไปขับรถไปเราดูเห็นในแอบสีดำเขาเป็นทุ่งดอกไม้เขากำลังสวยงามอยู่เขาถ่ายรูปลง มันสวยสวยนะคุณผู้ชม ทีนี้พอไปถึง ปุ๊บเขากลบหมดเลยนะ ไม่มีดอกไม้สักต้นเดียวดิฉันก็ว่าเอ้า ไอ้สิริพามาถูกไหมเนี่ย <laughs> ดิฉันก็ว่าอย่างนี้เนาะ เฮ้ยสิริพามาถูกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวออกแอปก่อนสิอ่ะเข้าใหม่เข้าใหม่ ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วนั่นไง ก็ไหนล่ะ ไหนมันมีเขาบอกว่ากว้างเลยนะมีดอกหลายชนิดเลยนะในนั้นน่ะนะ มองไปคุณผู้ชม มีแต่ซุ้ม มีแต่ซุ้ม ต้นไม้นี่ไถกลบหมดแล้ว คนเขากำลังหว่านใหม่ โอ้ย คุณผู้ชม ไปอ่ะไม่จับวัน แล้วถอนวันไหนไม่ถอน ถอนตรงวันที่ดิฉันไปด้วยนะ ทีนี้ยังไงต่อรู้ไหม มันก็เป็นทางแคบๆเนาะ ก็ว่าจะไปกลับรถ ก็พุ่งไปข้างหน้า ก็ไปข้างหน้า แถวๆนั้นอะห่างไปไม่เท่าไหร่ ก็จะเป็นโซน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เหมือนป่าช้าเหรอ มีศพคนจีนคนอะไรอะที่เขาไอ้นี่อยู่เต็มอะ เต็มเลยเป็นฮวงจุ้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ทีนี้ดิฉันก็ว่า โอ้เนาะ เอาดิฉันก็พูดอย่างนี้นะ เอาเว้ยไม่ได้ชมดอกไม้ก็ยังดี เอามาชมป่าช้าแล้วกันเว้ยเฮ้ย อันไหนสวยอ่ะ <laughs> ไอ้ก็พากันพูดไปก็หัวเราะไปนี่ก็บอกว่าอะไรนะไอ้อันนั้นก็น่าจะแพงนะ โอ้โหเธอว่าอันนั้นกี่บาทอะฮะ โอ้โหดิฉันก็ว่าโอ้ยมันน่าจะแพงเติบนะเนาะแฟนดิฉันก็บอกว่า มันน่าจะประมาณโอ้หลายแสนนะไม่หลายแสนล่ะนะหลายล้านเลยล่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตั้งฟรีนะที่ดินเนี่ยต้องซื้อเขาอีกนะเนี่ยเห็นไหมกว้างเนี่ยแสดงว่าเนี่ยหลายล้านนะเนี่ย <laughs> เอาจองเอาจะเอาแบบไหนเลือกแบบ <laughs> คุณผู้ชม ไม่ได้ดูดอกไม้เลยแม้แต่ดอกเดียว ทีนี้ยังไงรู้ไหมก็ไปกินข้าวแถวๆนั่นแหละชายทะเล เสร็จแล้วก็ไม่ไปไหนต่อนะ ตอนแรกตอนความจริงมันจะมีไปทางโซนพัทยาก็มีนะโซนตรงระยองก็มีดอกไม้ ขี้เกียจก็เลยกลับ พอกลับมาไปลัดซอยข้างหลัง มันจะเป็นแบบเหมือนทุ่งเป็นชายทุ่งเหมือนอะไรอย่างเงี้ยซอยที่แบบว่าซอยแบบซอยทางลัดอะที่เรียกว่าซอยทางลัดที่จะเข้ามา ก็ไม่ได้เข้าซอยถนนปกติไงเราไปเข้าทางลัด เสร็จแล้วทางลัดนะมีอะไรรู้ไหมดอกไม้เต็มนะคือมันกำลังเป็นดอกไม้บานอะดอกไม้สีเหลืองนะเต็มไปเลยฉันก็เลยบอกว่า โอ้โหนี่ไงเนี่ยนะ ใกล้แถวนี้ก็มีนะแล้วมันยาวเป็นหลายกิโลเลยนะดิฉันก็บอกว่า นี่ไงเนี่ยทุ่งดอกไม้ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยนะเดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนเดี๋ยวจะไปชมดอกไม้ใหม่ ทีนี้เปลี่ยนทิศแต่ทีนี้จะไปแถวโคราชไม่ไปละแถวนี้ อันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะ อาจจะยืดเยื้อไปหน่อยก็ไม่เป็นไรขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ